สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 31 สิงหาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาได้ยังไงอาร์สเผยทีมแดนวิสกี้ยื่นข้อเสนอถึงอาซาในครั้งนี้นะ โดยอาร์สเจ้าของเจ้าดังของสเปนรายงานข่าวนะว่าเอดินอาซาได้รับข้อเสนอจากสโมสรในสกอตแลนด์แต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นทีมไหน โดยแข้งชาวเบลเยียมกลายเป็นผู้เล่นที่ไร้สังกัดหลังจากที่แยกทางกับทางเรอัลมาดริดด้วยความยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝั่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ทางอาซาได้เปิดเผยว่าได้รับข้อเสนอจากหลายทีม ทั้งจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส และก็ซาอุดิอาระเบีย แต่ก็ไม่ได้ตอบรับ พร้อมกับสื่อบางแหล่งรายงานข่าวว่าเจ้าตัวนั้นตัดสินใจจะแขวนสตั๊ด โดยล่าสุดนั้นทางด้านของสื่อแดงกระทิงได้เผยว่าสตาร์วัย 2 ปีรายนี้ รับข้อเสนอให้ไปเล่นกับทางสกอตแลนด์ แต่ไม่ได้มีการระบุว่าข้อเสนอนั้นมาจาก2สโมสรใหญ่อย่างแรนเจอร์ เชลติกหรือว่าสโมสรอื่น อาซาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงที่ค้าแข่งกับทางเชลซีเมื่อปี 2012 แต่หลังจากการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดในปี 2019 ชีวิตการค้าแข่งก็ตกต่ำลงจนกลายเป็นแข้งไร้สังกัดในท้ายที่สุดในครั้งนี้ เอาได้ยังไงเชลซีชนะวิมเบิลดันไป 2-1 นัดเมื่อวานนี้ ประเด็นเด็ดหลังเกมคาราบาวคัพรอบ 2 สิงห์บลูแซงคว้าชัยนะ โดยเชลซีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวิมเบิลดันคู่แข่งต่างชั้นไปถึง 2-1 ติดที่ถูกนำไปก่อนและต้องไล่ยิงแก้คืน 2 ประตูรวด และก็ผ่านเข้ารอบไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้ โดยกันที่เรามาดูประเด็นน่าสนใจจากชัยชนะนัดเมื่อวานนี้ของเชลซีกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนครับแล้วกัน กลับสู่ระบบ 4-2-3-1 นะ โดยกันนี้ back to basic นะฮะ กลับสู่ทีมมาริซิโอ โปเชตติโนใช้งานมาตลอดช่วงปริสั้นอีกครั้ง หลังใช้ 4-2-3-1 ภายหลังจากที่ปรับไปใช้หมาก 3 เซนเตอร์แบ็กมาใน 3 เกมแรกของพรีเมียร์ลีก และก็ถือว่าสูตรที่ใช้ในวันนี้ช่วยให้นักเตะเชลซีเล่นได้ง่ายขึ้นพอสมควร เราไปถึงเห็นข้อบกพร่องชัดด้วยว่าเด็กๆบางคนนะฮะ อย่างทางเบสันปรอสโต เจโกโมเรล่า หรือว่าบาเซียฮัมฟรียังไม่ค่อยจะพร้อมสำหรับการเป็นตัวจริง แม้ในระยะยาวจะเป็นตัวสลับแต่ก็ยังพอไหวในครั้งนี้ก็ตามทีนะ อย่างไรก็ตามเมื่อเริ่มครึ่งหลังโปเชตติโนลองใช้ระบบ 4-4-2 กันบ้างด้วยการส่งนิโคลัสแจ็กสันลงสำรองไปยืนหน้าคู่ เบอร์สโตซึ่งก็วูบวาบน่าสนใจกับการมีตัวรุกเยอะก่อนที่จะปรับคืนสู่ระบบ 4-2-3-1 อีกครั้งในครึ่งชั่วโมงท้ายที่เอนโช เฟอร์นันเดสลงไปเป็นกองกลางตัวรุกแทนศูนย์หน้าอย่างทางเบอร์สโตในขณะนี้ เจ้ามาข้อที่ 2 เอนโชนับ 1 ย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวมหาโหด 107 ล้านปอนด์ภายหลังเป็นหนึ่งในดาวเด่นของอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกแต่นอกจากการเล่นเกม pressing นะฮะและก็ครอบครองบอลที่เห็นชัดเจนนะว่าเสียยากแล้วสิ่งที่รอคอยอย่างประตูแรกกลับไม่มีเลยในตลอดครึ่งซีซั่นที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าวันนี้หลังจากที่ลงเล่นเป็นเกมที่ 26 เม็ดแรกของมิดฟิลด์อาร์เจนตินก็มาแล้วจังหวะเตะเปิดเกมของ นายทวารคู่แข่งไปชนยานสมักเส้นเด้งมาเข้าทางให้ส่องไกลเข้าตาข่ายโล่งๆนะแต่ว่าน่าลุ้นว่าประตูแรกจะช่วยให้เอนโชเนี่ยเล่นอย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นฐานะกลางรุกที่เป็นบทบาทใหม่ของซีซั่นนี้ไม่ใช่ตัวรับหรือตัวเชื่อมเกมเหมือนช่วงซีซั่นก่อนนะ ข้อต่อมาบาดูเอเก้ดูแล้วเป็นของดีโดยหนึ่งในดีลที่ได้รับคำชมของทางท็อปบุรีจนถึงวันนี้แน่นอนว่าดีลการค้าแข้งนอกสายตาอย่างโทนี่บาดูเอเก้จากทาง PSV ไอโฮเฟนมาเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่แล้วโดยเสนอราคาไม่ได้สูงมากนัก 28.5 ล้านปอนด์ตัวริมเส้นอดีตเด็กปั้นสเปอร์ในวัย 10 ปีแสดงถึงคุณภาพที่น่าจับตามองตั้งแต่ได้ลงสนามไม่กี่เกมแรกและก็มี 1 ประตูจากทั้งหมด 12 นัดที่ลงเล่นในช่วงซีซั่นก่อนส่วนซีซั่นนี้ก็กดเม็ดแรกและก็จากการชงกินเองของการเรียกจุดโทษด้วยตนเองและก็ลุกมายิงเข้าไปอย่างเยือกเย็นอันที่จริงแล้วเมื่อช่วงซีซั่นนี้ยังไม่มีคิวเตะบอลยุโรปการทุ่มซื้อโคพาเมอร์จากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเอมิลสมิธโรจากอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซัมเมอร์นี้ก็อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นักด้วยซ้ำไปเมื่อมาโดยเก้ก็ดีอยู่แล้วและตัวเลือกแนวรุกก็ถือว่าไม่ได้ขาดแคลนเช่นเดียวกันนะ ข้อต่อมาบอกลากูกูเรย่าจะดีกว่าไหมหนึ่งในจุดน่าสนใจของเกมเมื่อคืนนี้คือการที่มาร์โกโกเรย่ายังคงได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและถือว่าเล่นไม่ได้ไม่เลวนะฮะไม่ได้ก่อความผิดพลาดที่เห็นและมีจังหวะสอดประสานเติมเกมรุกอย่างที่เคยโดดเด่นกับทางไบรตันมาก่อนเพียงแต่นี่ก็อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของแบ็กซ้ายสเปนิชก่อนจะย้ายคาดกันว่าเป็นลักษณะในการยืมตัวสู่ Manchester United เมื่อมีการรายงานข่าวนะว่าตัวนักเตะรอรับสัญญานะผมจากทีมผีแดงแล้วเหลือเพียงแค่ให้2สโมสรไปทำข้อตกลงกันให้ลุล่วงในครั้งนี้อย่างไรก็ตามในส่วนของเชลซีการปล่อยกูกูเรย่าไปคงจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายนักเรียกว่าไม่มีกูกูเรย่าก็คงจะไม่มีปัญหาเมื่อนอกจากรองกัปตันเบนซีเวลและพวกเขาก็ยังมียานบัคเซน แข้งสารพัดประโยชน์ดีกรีทีมชาติแชมเปี้ยนชิพอยู่ทั้งคนในครั้งนี้ ข้อต่อมาเชียร์ให้ถึงแชมป์ดีกว่าไหมหลายๆคอมเมนต์ของแฟนบอลพยายามจะเชียร์ให้มาริซิโอ โปเชติโนวางคาราบาวคัพเอาไว้เป็นเป้าหมายหลักนะฮะประจำซีซั่นนี้นอกเหนือจากการพยายามจะแทรกตัวกลับสู่ท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกให้จนได้อีกครั้งบางรายมองว่าการได้แชมป์แม้ว่าจะเป็นแชมป์ใบเล็กสุดอย่างถ้วยนี้แต่ก็จะเป็นการมอบความมั่นใจในการเล่นให้กับทางทีมชุดสายเลือดใหม่ของเชลซีได้เป็นอย่างดีรวมถึงว่าจะเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งความสำเร็จของโปเชติโน ในการขึ้นหลังสิงเองด้วย อย่างไรก็ตาม บอลน็อกเอาท์เองก็ไม่เคยง่ายนะฮะ chelsea คงต้องว่ากันทีละรอบทีละเกม สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน chelsea เนี่ยจะลงเล่นรอบที่ 3 เปิดบ้านพบกับทางของแข็งอย่างทางไบรตัน เอาเป็นว่าผ่านไบรตันให้ได้ก่อนกันละกันค่ะค่อยว่ากันถึงเรื่องแชมป์ในครั้งนี้อีกครั้ง นี่ก็เป็นประเด็นร้อนหลังเกมจากทาง chelsea นัดเมื่อคืนนี้ สิงห์ช็อกตกลงเรือคว้าพันเมอร์รวมแล้ว 45 ล้านปอนด์นะ โดย chelsea บรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าตัวโคพันเมอร์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์สิงห์บลูใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะเกมรุกมากพรสวรรค์รายนี้ หลังจากที่ข้อเสนอครั้งแรกในราคา 35 ล้านปอนด์ถูกทางเรือใบสีฟ้าปฏิเสธไป โดยที่ดาวเตะในวัย10รายนี้กระตือรือร้นที่จะพย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในขณะที่เขาเองก็กำลังมองหาโอกาสเพื่อจะลงสนามอย่างสม่ำเสมอล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนโชว์ลีลาเด็ดบอกว่า Here we go รับการที่พันเมอร์จะย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปยัง chelsea ด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์ขณะที่การตรวจร่างกายของนักเตะกับทาง chelsea นั้นจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีด้านฟุตบอลลอนดอนสื่อท้องถิ่นระบุเลยว่า chelsea นั้นยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2สำหรับพันเมอร์เมื่อบ่ายวันพุธตามเวลาท้องถิ่นและตอนนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าข้อตกลงจะเสร็จสมบูรณ์มันอาจจะได้บนบทสรุปทั้งหมดภายในวันพฤหัสบดีนี้ก่อนที่เส้นตายจะมาถึงในวันศุกร์นี้ก็เป็นได้พันเมอร์ซึ่งอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาลงเล่นให้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกไป 3 นัดรวดทุกรายการในฤดูกาลนี้โดยเขาทำประตูได้ทั้งในคอมมูนิตี้ชิลด์และก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะฮะโดยสิงห์บลูนั้นกำลังหาทางหาปีกตัวใหม่ที่สามารถเล่นเป็นหมายเลข 10 ได้อีกด้วยและก็สโมสรเองก็มองว่าพันเมอร์นั้นเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ chelsea ได้เซ็นสัญญากับทางบอยเซส กาเซโด โรมิโอ ราเวีย คริสโตเฟอร์ เอ็นกอนโก อักเซล ดิซาซี นิโคลา แจ็กสัน แอชลีย์ อูโกชุกวู โรเบิร์ต ซันเชส จอร์เจ เปโตวิช เดวิด วอชิงตัน อังเจโร กราเบียล และก็ดิเอโก โมเรล่าในช่วงเสมอนี้ ในขณะที่การย้ายเข้ามาของพันเมอร์จะทำให้พวกเขาใช้เงินได้ตลาดในตลาดรอบนี้เกิน 400 ล้านปอนด์ในครั้งนี้นั่นเองนะ ลูกากูเลือกเบอร์ 90 โรม่าเหมือนที่อินเตอร์มิลานนะ โดยทางโรม่าเตรียมเปิดตัวโรเมลู ลูกากูในไม่อีกกี่อึดใจนี้ โดยสื่ออิตาลีเปิดเผยได้ว่าศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมรายนี้ เลือกเบอร์ 90 นะ โดยการที่ทางคาริเอเล่เดโรสปอร์ตสื่ออีกหลายสำนักของอิตาลีรายงานตรงกันนะว่าลูกากูจะเลือกใช้หมายเลข 90 กับโรม่าในฤดูกาล 2023 เบอร์เดียวกับที่เคยใช้ในอินเตอร์มิลานในช่วงซีซั่นก่อนนะ ลูกากูเดินทางมาถึงกรุงโรมเมื่อวันอังคารและก็ผ่านการตรวจร่างกายกับโรม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็คือการเซ็นสัญญาและก็รอเปิดตัวกับทาง จาโลลอสซี่อย่างเป็นทางการเช่นเดียวกับการเปิดเผยหมายเลขเสื้อส่วนหน้าวัย 30 ปีจะลงซ้อมภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่และบรรดาเพื่อนร่วมทีมโรม่าเป็นครั้งแรกในวันพุธนี้เลยแต่คาดการณ์กันว่าจะยังไม่มีชื่ออยู่ในทีมในเกมใหญ่ที่จะพบกับทางเอซีมิลานในวันศุกร์นี้เพราะสภาพร่างกายนั้นไม่น่าจะสมบูรณ์แบบเต็มร้อยก่อนหน้านี้ลูกากูแยกซ้อมตามลำพังอยู่กับทางต้นสังกัดเชลซีหลังหมดสัญญายืมตัวกลับมาจากทางอินเตอร์มิลานเพื่อรอการย้ายทีมครั้งต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ